ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ก็คือกลุ่มร้านธงฟ้านะครับ
อือฮึ
กลุ่มร้านธงฟ้าจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือ
ค่ะ
กลุ่มที่ใช้เครื่อง EDC คือเครื่อง EDC สามารถที่จะอัปเดตเวอร์ชันคือเราเริ่มทยอยอัปเดตเวอร์ชันตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ ส่วนกลุ่มร้านธงฟ้านะครับที่ถือแอปถุงเงินอยู่แล้ว
อืม
ก็จะเริ่มอัปเดตจริงๆอ่ะถ้าอัปเดตทั้ง 2 ระบบทั้ง Android และก็ iOS ก็คือจะเริ่มวันที่ 5 นะครับ ในกลุ่มร้านค้า
อืม ค่ะ
ธงฟ้าจะให้เข้าร่วมอัตโนมัติ โดยที่ทางร้านค้าไม่ต้องทำอะไรนะครับกลุ่มที่
อืม
2 กลุ่มร้านค้าที่เป็นเคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับเราก่อนหน้านี้
อืม
กลุ่มนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเพิ่มเติม ก็คือ เราจะ เริ่มอัปเดตแอปถุงเงินพร้อมกันทั้ง iOS และ Android นะครับ ซึ่งโครงการเราชนะตอนนี้คือเราเปิดโอกาสให้กลุ่มบริการต่างๆนะครับ ก็คือตัวนี้เราจะเปิดรับสมัครให้สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับ
อือฮึ
ผมขออนุญาตแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ประกอบการที่เข้าเงื่อนไขของโครงการ เราชนะ เบื้องต้นผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดายังไม่มีบัญชีกรุงไทยนะครับ ติดต่อเปิดบัญชีกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าจะไปลงทะเบียนเราชนะ และทีนี้เจ้าหน้าที่จะสมัครแอปถุงเงินไว้รอนะครับ แล้วผู้ประกอบการแจ้งความประสงค์ในเว็บไซต์เราชนะอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็คือให้ทางผู้ประกอบการนะครับ รอ SMS แจ้ง ว่าถ้าท่านได้รับร่วมโครงการนี้ ท่านค่อยไปอัปเดต ในแอปถุงเงินอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนเข้าเกณฑ์ของร้านค้าคนละครึ่งนะครับ ให้ติดต่อที่ผู้นำหมู่บ้านของท่านจะมีแบบฟอร์มที่ทางผู้ใหญ่บ้านหรือท่านกำนันรับรองร้านค้าแล้วมาติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ อันนี้ท่านจะสามารถใช้แอปได้ทันที ทั้งร้านค้าคนละครึ่ง แล้วก็เราชนะนะครับ ก็จะปิดรับสมัครวันที่ 31 มีนาคมครับ